เสี่ยวซ้วยเอาน้ำมาเสิร์ฟ
ทานต่อได้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ขอเชิญด้านโน้นครับ
ทานต่อเลยครับ โอ้เอาใช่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 ขวางทางขวางทาง <laughs> แหมโทษทีโทษทีเออ อืม
มีน้ำให้ด้วย ขอหลอด
ไม่ดื่มเหรอ
ครับ
ลูกพี่
อืม
หวาดเสียวจังเลย
แจ้งตำรวจแล้ว
อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
ขึ้นไปได้ยังไง
ขอทางหน่อย
ดีเนี่ย
ทำแบบนี้
อย่าโดดลงมานะ
ทางด้วยขอโทษค่ะ
ไม่ทำไงก็ยืนดูต่อไปแล้วกัน
หาทางช่วยทีครับรบกวนหน่อยครับ
รีบแจ้งตำรวจนั่นอาวาเหรอ
ไม่รู้
ขึ้นไปทำไมเนี่ย
รีบแจ้งตำรวจ
ไม่รู้
อันตรายนั่นน่ะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังนั่งอยู่
ทำไงดีเนี่ยฮะช่วยหน่อยนะรบกวนช่วยหน่อยนะ
ใจเย็นเธอนี่ใจเย็นไปโรงพยาบาลไหม
จะมีใครช่วยเขาไหม
ก็ยังไม่มา
ยังไงดี
ตำรวจว่าช้าอย่างนี้แหละ
ไปดึงเขาให้เร็ว
จะบ้าเหรอใครจะไป
อันตรายมากเลย
นั่นไงนั่นไงโอ้ยเฮ้ย
ยังไม่ก็บอกยังไม่ตาย
ตายแล้วนึกว่าล่วง
ไม่ตายไงเอ้ยใจเย็นสิดูไปก่อน
เกาะไว้เกาะไว้
เกาะไว้หน่อยเกาะไว้
ตายแล้ว
เกาะเอาไว้นะคุณเกาะเอาไว้นะคุณ
ตายแน่เลยตำรวจก็ยังไม่มาสักที
ก็บอกแล้วตำรวจแล้ว
อ๋อ
ช่วยแล้ว
เธอนี่สายตายาวเลย
จับมือฉันไว้
เห็นแต่ไกลเลย
ระวังนะคะ จับแน่นๆนะคะ ตำรวจมาหรือยังใคร
ใครก็ได้ช่วยที
ใครก็ได้ไปช่วยทีสิ
ใครก็ไปช่วยหน่อยค่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อยขอทางหน่อย
ช่วยหน่อยค่ะ มีใครช่วยหน่อยไหมคะ
ทำไง
ทำไงดีเนี่ย
ไปช่วยหน่อยเร็วเข้าโอ้ยหวาดเสียวจริงๆเลยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวฉันจะเป็นลมตาย
โอ้ย
ใจเย็น
โอ้ยน้อยแย่แล้ว
ไม่ติดว่ากลัวไปช่วยเองแล้ว
อย่ามองลงไป จับไว้
เขาบอกยังไม่ตายไง
แช่
ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงเธอใจเย็น
ตายแล้วเนี่ยนะ
อะไรกันนี่
อ้าวเพิ่งมาเหรอป้า
ใครก็ไปช่วยอีกล่ะ
ก็นั่นไงเขาช่วยกันอยู่ ใจเย็นๆป้าใจเย็น
ป้าเขามาช้าแต่เขามา
ๆเอ้าป้าก็ยืนดูอยู่นี่ไง
ช่วยกันหน่อยค่ะช่วยกันหน่อย
ใจเย็นๆ
อย่ายืนเฉยสิคะ
เอาเธอก็ไปเองสิ
จะล่วงแล้ว
เห็นแวบ
มีคนขึ้นไปแล้วมีคนขึ้นไปแล้ว
เห็นด้วยเหรอ
สไปเดอร์แมนหรือเปล่า
โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย
โดดจากอเวนเจอร์
รีวัตส่งมือมา
โอ้ตายแล้วโอ้ยโอ้ยต้นจะแต่งจะเป็นลมตายแล้วเนี่ยลุ้นซะจน
ป้าทำไมไม่กลับบ้านล่ะป้า
อ๋อนี่มันพระเอกชัดๆเลย
นี่สิหลิง
อ๋อผู้กอง
คัดลอกบันทึกนี้ให้ผมอีกฉบับหนึ่งนะแล้วส่งไปห้องเก็บเอกสารด้วย
อ๋อครับ
ส่วนสำเนาไว้ที่ออฟฟิศผมก็แล้วกัน
ครับได้ครับ
ไปรอข้างในนะเสี่ยวเถียนหาน้ำให้ด้วย
ได้ ไปเลยค่ะ
อ๋อหลงหลง ลูกสาวประธานบริษัทจือเฉิงเหรอเธอมานี่ทำไม
เธออกหักอ่ะ ก็เลยขึ้นไปบนหลังคาตึกฉันพาเธอมาอบรม
ไม่เกี่ยวกับแผนกเรานี่
ฉันรู้อบรมเสร็จก็จะปล่อย
แค่ตักเตือนก็พอรู้หรือเปล่า
รู้แล้วค่ะเจ้านาย